รู้สึกคันไหลขึ้นมาบ้างไหมฮะอยากจะทำอะไรบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่
One way or another เหรอฮะ
One way or another จิกกะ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  one way
นี่รุ่น The Palace แน่เลยเนี่ย
อุ้ย คุณพูดงี้คนที่ไปเที่ยวพาเลทโกรธนะ One way or another นี่มันรุ่นโลลิต้า
โลลิต้าไนท์คลับ
รุ่นโลลิเก่ากว่าด้วยมั้งผมว่า
รุ่นมูแลงลูสรุ่นสีดาไนท์คลับอะไรนั่นเลยเหรอฮะ
อ่ารุ่นพี่เศรษฐาศิลฉายาเสกขาบานร้อง
The Impossible เลยเหรอฮะ
อ่าอะไรนะ
แล้วไหนคุณว่าคุณอายุ
ถ้าฉันมี
ฮะ
สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์
สิบนะไอ้นี่มันหัดนั้นหน้าอยู่นี่ คุณทำให้ท่านผู้ชมงงรู้ป่ะ
<laughs> ว่า
มีคนส่งแมสเสจมาถามดิฉันว่า
ว่า
คุณต้นเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่กันแน่
สามสิบสี่ครับ สามสิบสี่ขวบเต็มเมื่อปีที่แล้วครับ
ยังสร้างความงุนงงต่อนะ
<laughs>
ค่ะขอไปทักทายท่านผู้ชมนะคะขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมเราก็มีความคิดความเห็นอย่างไรนะคะ
ฮะ
เอส เอ็ม เอส ดิฉันก็ส่องเนี่ยค่ะตาเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะเพราะว่าบางทีตัวมันก็เล็กลงไงบางทีมันก็ขยายใหญ่อยู่ๆมันก็ลงนะ
โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสายตาเราไม่ดี
อ่ะใช่
ระบบ Facebook มันไม่ดี
ตัวมันเล็กๆขึ้นๆลงๆนะคะส่วน
<laughs>
Facebook ก็ขอบคุณมากเลยค่ะใน Facebook Live วันนี้หนาแน่นนะคะ
ฮะ
คนดูเรานี่ทั่วโลกนะ
เอาแน่นอนคุณ
คุณต้น อืม
อะโถจากไหนบ้างนิวซีแลนด์ก็มี
วัน จากนิวซีแลนด์จากยู
อ่า
เอส เอ นะคุณมานิสาจาก
ฮะ
ยู เอส เอ คุณแอดจากเยอรมันอ่าแล้วก็จากระยองก็มีบอกว่าฝนตกคุณโทนี่จากนิวซีแลนด์นะคะ
อืม
เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะ มาจากทั่วโลกจากจอมบึงราชบุรีก็มีคุณแดงจากลาสเวกัสค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะ จากเมืองไทยอ่าวรางน้ำกรุงเทพเยอะแยะไปหมดนะคะ
ครับ
ฝั่งธนก็มีค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับทุกกำลังใจที่ติดตามนิวอรุณสวัสดิ์นะฮะ
ค่ะ
เออ หลังจากนายกอจิกะจิกะจิกะวันวี <laughs> เมื่อวานนี้
ไหลติดไหลติด
ไม่กล้าร้องเพลงไทยนะรายการเราไม่กล้าร้องนะพี่ปองเอาไปร้องเรียบร้อยแล้ว
เพิ่งรู้นะว่าเนื้อเพลงตลอดเวลาไม่ถูกต้องพี่ปองร้องถูก
อุ้ย อุ้ย โอ้ เล่นแรงอ่ะ
พี่ปอง เมื่อวานนี้ดิฉันเชียร์พี่ปองร้องใต้ร่มมาลุลีอยู่
เออ ฮะ อ่ะแต่กลับมานะครับ ในขณะเดียวกันประเทศเราก็ยังคงเจอคดีที่ มันไม่รู้จะใช้คำอะไรมาบรรยายจริงๆคุณผู้ชมทั้งสลดทั้งทั้งเสียใจทั้งโกรธทั้ง
ค่ะ
ก็คือคดีข่มขืนสองคดีคดีแรกก็คือเด็กอายุเพียงแค่สิบสี่ปีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่ฉะเชิงเทราอีกคดีหนึ่งก็คือผู้ช่วยที่เป็นพี่เลี้ยงคนไข้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่หนองคายทั้งสองคดีตำรวจโชว์ผลงานชิ้นโบแดงอีกแล้วครับช่วงนี้ตำรวจทำงานเข้าตามาก
ค่ะ แต่เขาใช้ ดี เอ็น เอ นะเขาใช้นิติวิทยาศาสตร์จัดการ
อ่านะ จับผู้ต้องหาได้นะครับคดีแรกก็คือคดีที่ฉะเชิงเทรานะครับพลตำรวจโทจิตติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราแถลงข่าวจับกุมได้แล้ว ไอ้โจรเนี่ยชื่อสุพรชัยหนูน้อยอายุสามสิบเอ็ดปี ประวัติยาวเป็นหางว่าวคุณอัญชลีพร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีข่มขืนมันทำมาโดยตลอดเลยนะฮะแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ย
กลัว
บ้านที่มันพักอาศัยบ้านเช่าเนี่ยก็อยู่ห่างจากบ้านน้องเขาไม่กี่ร้อยเมตรเอง คือจำจากคำให้การมันนะมันบอกว่ามันเดินผ่านมาแล้วประตูไม่ได้ล็อกมันเลยเข้าไปแล้วก็ข่มขืนแล้วก็ฆ่าน้องเขา แค่นี้แต่จริงๆผมว่าไม่ใช่หรอกมันจ้องมานานแล้วมันจ้องมานานแล้วไอ้คนอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งจากการให้คำสารภาพเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนกันครับ
ที่จะหลบหนี
ก็กลัวครับ
หืม กลัว
ครับกลัวแบบ กลัวว่า เผื่อเขาร้องแล้ว คนที่มันเยอะ ความรุนแรงเยอะ ผู้เสียหายที่มารับมาป่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ออกปากเยอะครับผมก็
ออกปากเยอะ
ผมก็ตกใจเหมือนกันครับ
ตกใจ
บีบบีบกี่มือ
บีบบีบกี่มือ
ใช้กี่มือ มือซ้ายครับ มือซ้ายบีบ
มือซ้ายบีบคอ
มือขวา ครับ
จะหลบหนีสองไม่มีเพื่อนฝูงเพราะว่าขณะที่มาหลบหนีอยู่สามปีเนี่ยไม่คบค้ากับใครเลย นะครับญาติพี่น้องก็ไม่เอานะเพราะฉะนั้นมันถ้ามีทางไปก็คงไปแล้วนี่มันไปไปไม่ได้
ถ้าฟังจากเสียงท่านจิตติรอดบางอย่างนะ ท่านก็ ท่านก็คงจะไม่ชอบมันเหมือนกันนะใช้คำว่ามันเลยในขณะที่มันหลบหนีนะครับมาดูประวัติมันนะ ต้องโทษยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ฉะเชิงเทรานี่แหละ แล้วยังมีหมายจับคดีทำร้ายร่างกายและข่มขืนติดตัวอีกสามหมายนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ฝาที่บ้านฝาง เอ่อ
ขอนแก่น
ขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เอาที่ขอนแก่นนั่นแหละปีห้าแปดบ้านฝางปีห้าหนึ่งแล้วก็บ้านเป็ดปีห้าเก้า
ค่ะบ้านฝางห้าหนึ่งขอนแก่นห้าแปดแล้วก็บ้านเป็ดปีห้าเก้าอันนี้คือที่ขอนแก่นทั้งหมดนะคะ
แล้วมันยังมา อ่า แล้วมันยังมาทำอีกที่นี่
เมื่อวานนี้ตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะเอาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ปรากฏว่ามีคนไปรอ
ดูเถอะครับ ฮะ
จะประชาทัณฑ์ใช้คำนี้เลยเป็นพัน
เออ แล้วทำไมไม่ปล่อยให้เขาเข้ามาล่ะ
เป็นพันเลยค่ะ
อืม
ถ้าผู้ต้องหาตายตำรวจโดนนะคะ
อ๋อเหรอเอาก็ใส่หมวกกันน็อกไปสิ
เออมันคอไม่ได้ใส่ค่ะ
ให้มันช้ำในไง
คอไม่ได้ใส่นะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ควรที่จะเอาไปก็เลยยกเลิกนะคะคนรอก็เลยผิดหวังค่ะ
อืมนะฮะ ก็ ก็เสียงกระหึ่มขึ้นมาว่อนโซเชียลอีกเช่นกันว่าตกลงแล้วไอ้แบบนี้ควรจะต้องถึงประหารหรือไม่นะฮะ
ก็แล้วแต่ศาลนะไปที่หนองคายค่ะเมื่อวานนี้ที่มีข่าวว่าผู้ช่วยเหลือคนไข้ที่อยู่โรงพยาบาลปรากฏว่าในโรงพยาบาลมีคนมาข่มขืน
อืมนะ อืม อืม
แล้วว่ากันว่าหนีลงแม่น้ำโขงไปเมื่อวานนี้ตำรวจหนองคายกับตำรวจลาวเขาร่วมมือจับตัวได้แล้วชื่อว่า ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย
ชื่อมัน
ชื่อปุ้มปุ้ย
ชื่อมันไม่เหมาะกับพฤติกรรมมันเลยนะ
นามสกุลเกษานุช
ฮะ
เป็นผู้ต้องหาที่เป็นคนข่มขืนค่ะ ไปกบดานอยู่ฝั่งลาวตำรวจทางลาวก็ลากเอามาส่งนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปีใช้มีดบังคับข่มขู่แล้วก็ข่มขืน ด้านหลังสำนักงานซักฟอกของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่หนองคายค่ะ ศาลก็ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยมันเห็นภาพเห็นหน้าชัดเจนเลย
อืม
ตำรวจเนี่ยเขาทราบว่านายปุ้มปุ้ยขโมยสกูตเตอร์ของชาวบ้านใช้เป็นพาหนะหลบหนีไปหาพ่อที่อยู่ที่ลาวเมื่อวานก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ส่งตัวกลับมาก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปใกล้นะคะได้ดูแค่ภาพไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ นั่นนั่นปุ้มปุ้ยคนไหนอะ
ไอ้ไอ้
นุ่งเกงลายอะเหรอ
อ่าอ่า
เออมันทำไมนุ่งอะไรกันลายๆตอนนั้นก็อุ้มหมอนลายๆกลับมาใช่ไหม
คือเขาบอกว่าไอ้นี่มันมีมีมีพฤติกรรมทางจิตแต่ดูแล้วมันไม่น่าจะมีนะ
อือฮึ
เออนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็พาไปดูเมื่อวานทำแผนสำเร็จนะคะประชาชนก็มาตะโกนสาปแช่งตลอดทางละค่ะแล้วก็เกือบจะเข้าไปลุมเหยียบด้วยแต่ว่าตำรวจก็ป้องกันลากออกมาทันค่ะ
ฮะไอ้นี่ก็มีคดีเหมือนกันนะไอ้นี่ก็มีคดีข่มขืนติดมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ฆ่าคนตายด้วยไอ้นี่นะ
ใช่ค่ะ นะคะทำมาแล้วหลายครั้งค่ะ
อืม นะครับเออคุณนันชลีพรรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าไหม
เคยเห็นค่ะ
ที่เขา
มันไม่มีควัน
คาบคาบกันแล้วก็ปื๊ดปื๊ดเข้าไปอ่ะ
คือนิโคตินแบบหลอมละลาย
ไอ้มันมีควันนะแต่ไม่มีกลิ่น
มีไหม
ไม่มีมันมีควันแต่ไม่มีกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นบุหรี่มันเป็นกลิ่นหอมๆที่เขาหลอกมาใส่ในน้ำยานะฮะ
อ๋อมีควันด้วยเหรอ
เตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับบุหรี่ไฟฟ้าที่เห็นสูบกันเนี่ยผิดกฎหมายนะครับเป็นสินค้าต้องห้ามในการนำเข้าโดยกรมศุลกากรนะครับเมื่อวานมีการจับได้สองที่ ที่แรกเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านเลควิวเมโทรปาร์คที่ถนนกัลปพฤกษ์เป็นคอนโดอยู่ถนนกัลปพฤกษ์จะไปออกวงแหวนนะฮะ โดยที่ตำรวจเนี่ยเขาสืบทราบเลยว่าเป็นแหล่งเก็บและขอหมายศาลมาแล้วด้วยเป็นแหล่งเก็บและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าแหล่งใหญ่เลยพอเข้าไปตรวจสอบพบบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยานะครับน้ำยาคือมันต้องเป็นน้ำยา สองหมื่น ชิ้นแล้วก็น้ำยาและอุปกรณ์ส่วนควบอีกจำนวนมากรวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้นสิบสองล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่เลยที่อยู่ในใจกลางกรุงเทพโดยลูกค้ากลุ่มเป้าหมายก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นและไฮโซนะครับ พบว่าน้ำยาเหล่านี้นำเข้ามาจากมาเลเซียนะครับโดยที่ท่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าโจ๊กหวานเจี๊ยบอ่ะ
อือฮึ
ผู้บังคับการเนี่ยแกบอกว่าแก๊งนี้มีนายทุนชาวต่างชาติตอนนี้ออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องอีกสามรายโดยขณะเข้าตรวจค้นยังเจอลูกค้ามารับสินค้าไปขายอีกด้วยนะโดยที่ค้นรถยนต์มาสด้าสามพบของกลางจำนวนหนึ่งก็คุมตัวนายภัทราวุฒิบุญลิ้วอายุสามสิบเจ็ดปีดำเนินคดีอีกอันหนึ่งที่สตูลครับเขาร่วมทำลายของกลางบุหรี่ไฟฟ้าสี่สิบเก้าชุดหัวจุดบุหรี่หกสิบแปดชิ้นน้ำยาเติมรวมถึงนิโคตินแล้วก็ไพ่กระดาษทั้งสิ้น แปดล้านห้าแสนสองหมื่น เศษนะฮะโดยที่ของกลางนี้ตรวจยึดได้ในปีห้าเก้ามาจากรถบัสของนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามานะครับไม่มีผู้ใดรับเป็นเจ้าของสิ่งของเหล่านี้วางกระจัดกระจายทั่วรถบัสเขาคาดกันว่าไอ้พวกนี้เอาเข้ามาทดสอบตลาดว่าวัยรุ่นในในในพื้นที่จะเอาไหมแต่ต่างจังหวัดวัยรุ่นยังไม่ค่อยฮิตนะฮะ
ติดมาขาย มันมันกินยาแก้ไอง่ายกว่าค่ะ
<laughs> สี่คูณร้อยง่ายกว่า
โอ้ไอ้นั่นอันตรายมากนะคุณ
โอ้ยคุณทั้งติดทั้งเมาเลยนะ
มันไม่ใช่เฉพาะเด็กวัยรุ่นนะ
ใช่
ผู้ใหญ่วัยทำงาน
ฮะ
เสียกันหมดเลยค่ะมานั่งทำงานฟุบฟุบงองอ
อืม ฮะ
เพราะกินไอยานี้
ครับ
แล้วร้านขายยารวยกันเป็นแถวต้นทุนสิบห้าบาทขายเจ็ดสิบห้าบาท
ฮะ ครับนะฮะ
นะคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามในการนำเข้าโดยกรมศุลกากรนะครับ มีโทษนะครับมีโทษถ้าลักลอบจำคุกสี่ปีอ่าสิบปีปรับสี่เท่า ของสินค้านะฮะซึ่งก็บอกเลยบอกว่า
ค่ะ
ทั้งบุหรี่จริงบุหรี่ปลอมก็ไม่ต้องไปสูบหรอกครับเออนะคือคือผมก็พูดกับคนใกล้ชิดหลายทีแล้วว่าเลิกได้ก็ดีแต่ก่อนผมก็สูบเดี๋ยวนี้เลิกแล้วก็ดีขึ้นนะฮะ
อันตรายทั้งนั้นนะคะ เลิกแล้วหรอทุกคนดูพี่สำราญดีหล่อไหมเอ้ยลืมยกตัวอย่างเนี่ยค่ะหล่อไหมคะ
จริงๆสมัยก่อนนี่ผมหน้าไม่ได้ใสปิ๊งขนาดนี้นะ คนสูบบุหรี่นะ
อือฮึ
หน้ามันจะดำๆมันๆตามันจะโหลๆจริงๆเพราะว่าควันบุหรี่มันลม
แล้วเดี๋ยวนี้ดีนะ
เดี๋ยวนี้โถพี่ติ๊กก็พี่ติ๊กเหอะ ติ๊กกลิ่นสีนะ
<laughs> ไปว่าพี่ติ๊ก
ไม่ใช่ติ๊กก็ติ๊กก็ติ๊กกลิ่นสีเถอะ
ไปว่าพี่ติ๊กกินสิ
ความหล่อผมเริ่มจะใกล้เคียงเขาแล้วแหม เอา
ว่าอาชีพทุกอาชีพมีอันตรายหมด
ฮะ
เป็นช่างกลึง
ฮะ
ลูกค้าดันเอาปืนปากกามาให้กลึง กลึงไปกลึงมาก็ได้มาให้ตาบเกลียวใหม่เกลียวมันแหวน
เกลียวมันเกลียวมันหาย
เรียวหวานเหรอ อะไรก็ไม่รู้ว่าเออ
คือคือกึ่งล่องเกลียวใหม่อ่ะพูดง่ายๆเออแต่ปรากฏว่าคืออย่างนี้
เขาเรียกกันตาบเกลียวเหรอ มันไม่บอกว่ามีลูกปืนอยู่ในนั้นน่ะ
แต่มันต้องมันต้องผิดปกติแล้วคือลูกค้าเนี่ยเขาจากการสืบสวนบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ผมเอาเสื้อสูบเสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์เสื้อสูบรถยนต์มาให้กลึงหน่อย
อืม
คือไอ้ปืนปลอมเนี่ยนะไอ้ลำไอ้ไอ้ปืนปืนปืนไม่ใช่ปืนเถื่อนปืนเถื่อนเนี่ยลำกล้องมันเนี่ยมันจะทำมาจากลูกสูบบ้างทำมาจากไอ้พวกวัสดุที่เป็นลักษณะท่อกระบอกอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
พอเอามาถึงเนี่ยช่างกลึงก็เห็นแล้วว่ามันเป็นปืนปืนปากกา
ก็เห็นก็เห็น
อ่าก็ยังรับตับเกลียวไง
อะธรรมดาค่ะ
อ่าแต่ว่า ที่เป็นเรื่องคืออะไรคุณอัญชลีพร
ก็ไม่รู้ไงว่ามันมีปืนมันมีลูกปืนอะ
ถูก
อยู่ในนั้นด้วยมัน
อยู่ในลำกล้อง
มันก็ระเบิดใส่สิ
อืม
นายไพโรจน์รักนวลค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงกลึงเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสิบแปด ถนนคงคาตำบลเบตง อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
อืม
คนที่ได้รับบาดเจ็บนี่เข้าหัวเลยนะนายไพโรจน์รักนวลถูกยิงที่ศีรษะด้านซ้ายก็ทั้งโรงกลึงอ่ะกระเจิงกันอย่างที่ภาพที่เห็นอ่ะ
ฮะ นั่นน่ะนั่นน่ะต้องรีบวิ่งไปช่วยเลยอ่ะ
เออส่งโรงพยาบาลเบตงตำรวจก็งงมาก
ฮะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงกระสุนมันคาอยู่ที่รังเพลิงค่ะ ตอนนี้ก็ไปดูกันก็แล้วกัน
อืมนะ
ว่า คนเอามาทำได้ไงอ่ะ
ฮะนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเพจหลายเพจเลยนะครับ
ค่ะ
สาย dark ทั้งหลายกลด่ากันอุตลุดเลย
เรื่อง
เรื่องของการที่มีผู้ใจบุญเขามาโพสต์คนนี้เขาชื่อว่าละพีพักธลาธรพิพักษ์เขาบอกว่าเขาเนี่ยไปเจอควายตัวหนึ่งกำลังจะเข้าโรงเชือดเขาก็เลยซื้อมา
ค่ะ อือฮึ
เพื่อจะไถ่ชีวิตอ่ะพูดง่ายๆและตั้งชื่อให้ว่าบุญรอดเสร็จแล้วไม่มีที่เลี้ยงเขาก็เลยไปฝากปศุสัตว์ที่เขาค้อ ที่เพชรบูรณ์ช่วยดูแล
อือฮึ
ปรากฏว่าเขาก็ไปเยี่ยมบ้าง
ค่ะ
แต่เอ๊ะช่วงหลังๆไปเยี่ยมทำไมปศุสัตว์บอกว่าไอ้ควายตัวนี้เอาไปฝากเกษตรกรคนนั้นเลี้ยงบ้างเอาไปไว้ที่นี่บ้างให้ไปตามที่นั่นที่นี่คือตามกี่ทีกี่ทีก็ไม่เจอตามไปกี่ที่กี่ที่ก็หายเขาก็เลยทำหนังสือขอเอาควายตัวนี้กลับมาจากปศุสัตว์
ค่ะ
สุดท้ายปศุสัตว์บอกว่าอ๋อ กำลังจะขายไปที่โรงเชือด ถ้าอยากได้เอาตังไปไถ่อีกทีหนึ่งก็แล้วกันโอ้โหเท่านั้นแหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครพูด
ปศุสัตว์
เฮ้ย
จริงในในในเพจนะเขาว่ากันอย่างนี้แต
ในเพจจะเขียนจริงแต่ข้อเท็จจริงมันเป็นหรือเปล่า
่ ข้อเท็จจริงมาฟังอย่างนี้ จากการสอบถามเจ้าของ Facebook บอกตัวเองอ่ะก็ไปไถ่มาจริงๆอย่างที่ว่าแล้วก็ไปฝากปศุสัตว์แล้วก็แวะเวียนไปเยี่ยมนะแต่ตอนหลังเนี่ยมาทราบทีหลังว่าพ่อค้าขายข้าวที่หน้าสำนักงานเกษตรรับไปเลี้ยงอยู่ที่ทุ่งสมอและกำลังออกประมูลให้โรงฆ่าสัตว์
ค่ะ
หากต้องการได้คืนให้เอาเงินไปไถ่นี่ไงก็เขาเขียนตามนี้เลยปศุสัตว์บอกอยากได้เงินเอาเงินไปไถ่ เพราะที่ขายไปเพราะเกษตรคนนั้นบอกว่ามันไม่ตกลูก ก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยขายให้โรงฆ่าสัตว์ไปส่วนปศุสัตว์บอกว่าควายตัวนี้เป็นควายตัวเมียโดยที่คนนี้ซื้อมาจริงแล้วเอามาบริจาคให้กับโครงการโคกระบือตาม ตามพระราชดำริต่อมาปศุสัตว์เอาไปให้นายวรพลแก้วแดงชาวตำบลหนองแม่นาเอาไปเลี้ยงเสร็จนายวรพลเอาไปขายให้พ่อค้าเล่โดยพลการเพราะควายตัวนี้ดุร้ายและไม่สามารถตกลูกได้
อืม
เดี๋ยวผมจะเรียกวรพลมาสอบถามรายละเอียดถ้าหาตัวพ่อค้าคนซื้อควายดังกล่าวได้ ก็จะ ให้ผู้บริจาคมาขอซื้อคืนเพื่อนำไปเลี้ยงต่อไปก็ถูกตามที่ว่าเลยคือปศุสัตว์ก็ยกให้พ่อค้าไป
อ๋อไม่ใช่ค่ะปศุสัตว์ให้คนเอาไปเลี้ยงค่ะ
เอ่อยกให้พ่อเอ่อคนเอาไปเลี้ยงแล้วไอ้คนเอาไปเลี้ยงก็ไปขายต่อ
ให้คนเอาไปเลี้ยงคือ ถูกต้องค่ะคือปศุสัตว์เขาทำถูกต้องเขาก็คือเอาควายให้กับเกษตรกรไปเลี้ยง
อืม อ่าอ่า อ่า
ทีนี้เกษตรกรเนี่ยเอาไปเลี้ยงก็รอให้มันตกลูกหรือว่าถ้ามันไม่ตกลูกมันก็ต้องมีเงื่อนไขกันว่าจะใช้ในการไถนาหรือเปล่าแทนไอ้รถยนต์ใช่ไหมคะ
อืมแต่มันไม่ตกลูก อืมอืมอืม ฮะ
แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ตกลูกและไม่ใช้ไถนามันจะมีเงื่อนไขไหมว่าจะรับกลับมาทำอะไรยังไง
เออแต่นี่ก็เอาไปขายให้โรงเชือด
ไม่ใช่ขายให้ลงคะเรือองเชือด
<laughs> เออ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่เงื่อนไขระหว่างคนที่รับวัวรับควายไปว่าจะเอายังไงแต่ไอ้ประเด็นอย่างหนึ่งก็คือบอกเขาไม่สามารถเลี้ยงได้เนื่องจากดุนี่แหละ
ฮะ ครับ อืม
มันข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้
เออนะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ใช้เราก็ต้องมีระบบรับคืนนะคะแต่คนที่เขียน
ครับแต่เชื่อเถอะ
Facebook ก็ไม่ถูกนะคะ
คุณรพีพักษ์นี่ใช่ไหม
ข้อมูลไม่ถูก
เดี๋ยวก็ต้องซื้อคืนอะไรครับ
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อันนี้อันนี้อยากรู้จริงๆว่าเป็นไง
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง The Sun เป็นสื่อชื่อดังของอังกฤษ
อืม
เสนอข่าวอย่างนี้ว่ามีดาราซีรีส์ชื่อดังของอังกฤษชื่อว่าพอลนิโคลอายุ สามสิบแปด ปี เขา ซีรีส์เนี้ยออกอากาศทาง บี บี ซี One ของอังกฤษมาเที่ยวสมุยมาพักผ่อน แล้วก็ปรากฏว่าขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนเขาแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์เดินเท้าไปที่น้ำตกขุนศรี ไม่รู้เดินอีท่าไหนพลัดตกลงไป ในน้ำตกอ่ะ
อืม
จนขาหัก จนทุกวันเนี้ยนาทีเนี้ยเขาก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สมุย
อืม
ปรากฏว่าเขาไปให้สัมภาษณ์กับเดอะซันว่าเขานี่โชคดีนะ ที่พลาดตกไปในน้ำตกครั้งเนี้ยที่เขายังมีชีวิตอยู่แต่โชคร้ายคือค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันสูงถึง เก้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สี่ล้านบาท
อืม
ทีนี้เดอะซันก็ไปพาดหัวเลยว่าโรงพยาบาลชื่อดังบนเกาะสมุย เอ่อเก็บค่ารักษามหาโหดถึง สี่ล้านบาทจากการที่ดาราของเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุขาหัก
อืม
โรงพยาบาลเขาจะแถลงวันนี้
สิบโมง
เขาจะแถลงแต่เนื้อหาในแถลงเนี่ยเขาบอกเลยนะคะเขาจะชี้แจงให้เห็นว่ามันไม่เป็นความจริง
ฮะ
เขามารักษาจริงๆค่ะ แล้วก็ประเมินค่ารักษาไปแล้วแต่มันไม่ได้มากขนาดที่ไปให้สัมภาษณ์กับ
อืม นี่ไง
The Sun ค่ะ
ที่วงไว้นี่ไง เก้าหมื่น ปอนด์เนี่ย
อืม
เออนะก็อย่างว่าคือพูดจริงนะเดอะซันนะคนอังกฤษเองนะเขาก็ให้ค่ามันเป็นแค่หนังสือพิมพ์ขยะ
ค่ะ เชื่อถือมากไหม
คล้ายๆแท็บลอยด์เอาง่ายๆนะในแวดวงฟุตบอลนะ
ค่ะ
ถ้าเดอะซันลงว่านักเตะคนนี้จะย้ายไปทีมนี้นะ
ให้คิดว่าไม่ไปแน่
ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเชื่อเลยคือมันเป็นหนังสือพิมพ์ประเภท
อยากเขียนอะไรก็เขียนเหรอฮะ
เอ่อละครน่ะหนังสือพิมพ์แบบเต้าข่าวเอาอ่ะอืมนะฮะเออก็
อือฮึ ไม่จริงเลยค่ะไม่เป็นความจริงทำให้ชื่อเสียงของโรงพยาบาลเสียหายและก็ขณะนี้พอลนิโคลก็ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกาะสมุยด้วย
ฮะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา
ไก่นี่เป็นยังไงอะคุณไก่ไก่
มาดูงู
เหรอ
<laughs> คือมันมีข่าวงูสองข่าวนะผมก็เลยกำลังดูอยู่ว่าจะเอางูเหลือมหรืองูจงอางมาดีเอางูเหลือมนี่แหละนะครับที่สมุทรสาครมหาชัยนี่เจ้าของซุ้มไก่ชนเขาแจ้งเลย
ค่ะ
พี่พี่ช่วยมาจับงูหน่อยมันกินไก่ผมไป
อุ๊ยมันเยอะนะมันตัวไม่ใหญ่
ปรากฏมันมีตัวแม่มันอยู่ไง
เหรอ
เออแกเป็นเจ้าของซุ้มไก่ชนนะเหตุการณ์เนี่ยคุณมนเทียนชื่อมนเทียนแสงแมงทับอายุห้าสิบปีบอกตอนที่เขามาทำความสะอาดฟาร์มเห็นงูกำลังกินไก่ชนชื่อเจ้าแสนเพชรเข้าไป
ค่ะ อือหือ
ทำไมถึงรู้รู้ไหมขาไก่โผล่ออกมานอกปากงูอยู่
อืมอืมอืม
ก็เลยเข้าไปดึงอ่ะ
อืมอืมอืม
ดึงไก่ออกมางูมันก็เลยขย้อนไก่ออกมาก่อนเลื้อยหนีไปแกบอกแกทนไม่ไหวแล้วก่อนหน้านี้ก็ เห็นมันออกมาหลายทีเรียกเจ้าหน้าที่มาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาไปทำลายไอ้แผ่นไม้กระดานที่ปูพื้นเลี้ยงไก่ครับ
ค่ะ
เจออะไรรู้ไหมคุณ
คือ
ไข่งูเหลือมที่ฟักไปแล้วสิบเอ็ดฟอง ลูกงูเหลือมขนาดเล็กยาวหกสิบเซนคือตัวเล็กๆแต่ยาวหน่อยอีกสามตัวแล้วตัวแม่ยาวสามเมตรอีกตัวหนึ่งครับก็สรุปว่าจับไปแกก็บอกว่าไอ้แสนเพชรเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นไก่ชนเก่งนะ
อือหือ
คนมาขอซื้อห้าหมื่นยังไม่ขายเลยงูเอาไปกินซะแล้ว
แล้วก็กินงูแทนดิ
ไม่ได้จับไปปล่อยแล้ว
ไม่ได้นะคะ
อืมนะ
เอาละค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราไปติดตามกัน สุดท้ายนะคะผอ.โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยที่บอกว่าไอ้นู่นไอ้นี่ผมมีมาก่อนอะไรเงี้ยผมไม่ทุจริตนะคะ
อืม อืม
ปรากฏว่ามีการชี้แล้วนะคะว่าผิดฐานเรียกรับเงินแลกที่นั่งจริงค่ะในช่วงหน้าติดตามค่ะ